เลยปู่
มันเคยใช้มันใช้กับหม้อหุงข้าวไง ใช้กับไฟไง ไฟกับงานคือก็ทำกับข้าวสักครั้งหนึ่งครกกระบาดตากระเบือกันนานๆจะตำพริกตำทีก็กินไปเดือนเลยคนเดียวอ่ะ มันก็อยู่พอกินหรอก
ใช่
ตัวมันใช้เรื่องมากใช้ยากเราก็กินไม่หิวมันก็หิวน้ำเหมือนมันกินทั้งนั้นอย่าไม่กินอะไรเลย เช้ามาเคยกี่กี่กี่ชาติเคยกินเช้าไม่เคยกินข้าว อืม
เนี่ยเมื่อวาน
มาตอนนี้ต้องกินยาก็เลยกินขนมปังกินนมอย่างนั้นเนี่ย โน่นเที่ยงบ่ายสายเย็นจะกินข้าวกลางวันสักที อืมเย็นมาหิวก็กินไม่หิวไม่กินแล้ว อืม แค่นั้นของเตรียมไว้มันจะเตรียมให้ตัวเองอ่ะความสะดวกสบายให้คนอื่นเท่านั้นไง
อืม
อืม
ทำไปทำไมเนี่ยเหนื่อยจะตาย
อันเขามาลูกเต้าพี่น้องลูกหลานมามาอย่ามาบ้านมันนะก็พี่น้องลูกหลานลำบาก เดี๋ยวลำบากไม่อยากให้ใครลำบากไม่อยากให้ใครเขาอดเขาอยาก อืม
อืม
เพราะว่าอดอยากลำบากนะป้าอู เวลาอดอยากลำบากนะป้าอู อืมเราไม่พึ่งใครได้ แล้วเขามาแล้วเขาไม่เอ่ยปากเราก็ต้องเตรียมเขาไว้ให้เขา พอเขามาถึงเรารอให้เขาเอ่ยปากมันไม่ใช่นะเราก็ต้องเตรียมความสะดวกสบายเตรียมพร้อมให้ญาติพี่น้องให้ลูกหลาน
เนี่ยหนู
มาถึงต้องให้อุดมสมบูรณ์
ไม่อยากมาเลยปู่ถ้ามาแล้วหมดเงินหมดทองเยอะแบบเนี้ย ไปกินหมดเป็นพันๆเลยปู่